สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขของหวยลาวค่ะ รอบนี้นะคะมาที่ตัวเลขของวันที่ 14 กันยายนนะคะ 2563 เรามีสถิตินะคะของงวดที่แล้วมาให้ดูเป็นของวันที่ 10 กันยายนนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นงวดที่แล้วที่จับให้เนาะผลที่ออกเดี๋ยวดูผลกันก่อน 4230 นะคะ มีเลข 4 เลข 2 เลข 3 เลข 0 นะคะ ตัวเลขที่เราให้ในงวดที่แล้วเราให้เป็นเด่น 6 นะ 6 กับ 9 ที่มาในตำแหน่งใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวรองก็คือ 3 4 2 ตัวเลขที่จับได้นะคะ 4 2 3 0 มันจะมีตัวเลขที่เข้า 3 ตัวก็คือเลข 3 นะคะ เลข 4 แล้วก็เลข 2 แต่น่าเสียดายที่ในงวดที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำการคำนวณตัวเลข 0 ออกมาให้นะคะ คือ 0 ไม่ได้จับมา มันมีในสูตรแต่ว่ามันไม่เด่นมากพอนะคะ เราก็เลยไม่ได้จับจับเลข 0 เข้ามาให้ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เข้าในงวดล่าสุดเนี่ย ในงวดวันที่ 10 นะคะ ก็จะมีเลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 3 เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเลข 3 ตัวท้าย มันเป็นเลขหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ 3 ตัวนี้นะคะ มันก็เลยเวลาที่เราจับแล้วเนี่ยอย่างชุด 3 4 2 ชุดนี้นะคะ จับแล้วมันไม่โดนเพราะว่าถ้ามันขยับมาเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนี้อาจจะได้นะคะ มันก็ได้แค่ตัวเลขที่เป็นเลขเด่นเข้า 3 ตัวไป จะมีตัวนี้นะคะ 4 2 2 4 จะเป็นเลขนี้นะคะที่เข้าเพราะว่าที่เราบอกเนาะไปกลับด้วยนะคะสำหรับชุดนี้เราไม่ได้เราทำการปักหลักให้ก็จริงแต่ว่าทุกอย่างต้องปักหลักเพราะว่าบางทีสูตรเราก็ไม่ได้แบบเป๊ะเสมอไปนะคะ บางทีให้บนมาล่างให้ล่างมาบนอย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็จะมีชุดนี้ที่เข้า ส่วนตัวเลขชุด 4 ตัวไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่ามันต้องรวมจากตัวเลข 4 ตัวให้ครบเนาะเพราะเราให้ไม่ครบเราให้ได้แค่ 3 ตัว มันก็เลยจับ 4 ตัวไม่ได้นะคะ 3 ตัวก็ไม่ได้ไปได้ 2 ตัวนะคะ 2 4 ชุดเดียว เข้า 3 ตัวนะก็ถือว่าเก่งแล้วนะ ถือว่าดีแล้ว แต่ว่าเราก็จะพยายามพัฒนาสูตรให้มันแบบคิดให้มันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ให้มันมากหน่อยนะคะ จากตัวเลขที่เรามี มาดูของงวดนี้นะคะ วันที่14 กันยายนนะ จะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะบอกว่าเลขเด่นกับเลขเด่นตัวรองเนี่ยมันยังคงเป็นเลข6กับเลข9อยู่เลยนะคะรู้สึกว่าเท่าที่เราจำได้ในตำแหน่งนี้จะมี6มี9เนี่ยประมาณนี้นะมี6เนี่ยมาหลายรอบคือ6ในแต่ละรอบที่เราคำนวณเจอเนี่ยคือเป็นเลขเด่นหมดเลยนะคะเด่นมาทุกครั้งแต่ก็ไม่มาสักทีนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังยึดตามหลักของตัวเลขที่เราเจออยู่นะคะแต่รอบนี้เนี่ยเด่นสุดเนี่ยมันเป็นเลข9นะคะจริงๆเนี่ย6กับ9เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันมากแล้วก็ ตำแหน่งจำนวนสถิตินะคะที่เขามาเนี่ยก็คือ2ตัวนี้มาที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยคือเลข2แล้วก็เลข0เลข8เลข0เนี่ยมาติดต่อกันแล้ว3งวดนะคะแต่ว่าเราก็ยังคิดว่า ไม่มีกฎตายตัวเนาะถ้ามันจะมาอีกเพราะมันเป็นการจับจากลูกบอลกลมๆนะคะมาติดต่อกัน5งวดเนี่ยเรายังเคยเจอมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเจออีกก็ไม่เป็นไรนะคะ อีกหนึ่งตัวเนี่ยที่เราตัดสินใจไม่ได้ก็คือเลข5ตัวนี้นะคะขอเป็นเลขกันได้ไหมเป็นการละกันนะคะแต่ว่าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ใช้ก็ได้5เนี่ย หายไป5เนี่ยหายไปแล้วก็กลับมาอยู่พักหนึ่งนะคะ ไปไปมาๆนะคะก็ไม่ถือว่าหายไปสักทีเดียวแต่มีหายไปล่าสุดใน10กว่างวดนะคะแล้วก็กลับเข้ามาก็เริ่มมีประปราย เอาไปเลขกันแล้วกันนะคะเลข5เราตัดใจเขาไม่ได้จริงๆนะสูตรมันก็ค่อนข้างมาอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็เด่นสู้5ตัวข้างบนนี้ไม่ได้ มาดูที่2ตัวนะคะ เหมือนเดิม2ตัวเนี้ยเราก็ทำการปักหลักด้วยแต่ว่า ด้วยความที่ เราบอกนะสูตรเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะทุกครั้งนะคะบางทีให้บนไปออกล่างให้ล่างไปออกบนนะคะเพราะฉะนั้นทุกตัวใครชอบตัวไหน อย่าลืมกลับด้วยนะคะ จากที่คลิปหลายๆคลิปที่แจ้งมานะคะที่เราบอกว่า ตัวเลขในวงกลมสีขาว มักไม่ออก <laughs> มันเริ่มจะจริงนะคะเลขสีวงกลมสีขาวเนี่ยมักจะไม่ค่อยออกแปลกนะตัวเลขที่เด่นที่สุดที่เราเจอเนี่ยไม่ออกหลายงวดแล้ว 4-5 งวดติดต่อกันจะไปออกเลขรอบๆนะคะซะส่วนใหญ่อย่างงวดที่แล้วเนี่ยออก3ตำแหน่งเลยนะคะงวดก่อนหน้านั้นรู้สึกจะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ2ตำแหน่งนี้ที่ออกนะก็ไม่ออกไม่ตรงกับเลข9สักที เดี๋ยวเรามาลองเทคนิคสับเลขกันดูไหมเผื่อว่าถ้าเลข9มันไม่มาคุณก็ไปเอาเลขรอบแล้วกันนะคะ3ตัวนะเราจับมาได้แค่ ไม่ใช่จับได้แค่เราตัดดีกว่าเราตัดตัวเลขออกนะคะสำหรับตัวเลขอื่นๆที่ชอบนะคะก็เอาไป สลับเอาเองก็ได้นะคะลองจับเองดูนะคะตัวเลขชุดพวกนี้ ปกติมันจับได้มากนะประมาณ10กว่าชุดแล้วก็ตัดให้เหลือประมาณแค่4ชุดเท่านั้นเองนะคะ อย่างในรอบนี้ตัวเลข4ตัวนะคะ เราก็ตัดมาแค่เพียง3ชุดเท่านั้นนะคะ คัดมา ตัวเลขตำแหน่งแต่ละตัวอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันปักหลัก2ตัวแล้วพอมา3ตัวแล้วก็พอมา4ตัวเนี่ยมันคนละแบบกัน บางตัวนะคะที่มันเป็นเลขเด่นมากเวลาจับสูตรแล้ว เขาสามารถมาได้ทุกหลักแบบนั้นก็มีนะคะ แต่เวลาไปเข้าคู่กับเลขอื่นเนี่ยก็ต้องสลับให้เลขหลักนั้นนะมันตรงให้มากที่สุดนะคะ ก็อันนี้คือคำตอบนะสำหรับใครที่งงอยู่ มาดูตัวเลขตัดนะคะ อย่างที่บอกใครไม่ชอบ9นะคะ เราบอกหลายทีแล้วก็เอ๊ะมันจะสมพรปากเราทุกทีเลย เลขเด่นเลข9ตัววงกลมสีขาวมักไม่ค่อยมานะคะ ใครที่ไม่ชอบเลข9ให้ไปตัวเอาเลือกตัวที่มีเลข9ออก ก็จะมี1 2 3 4 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ6ตัวก็คือจะเป็น 68 60 62 28 02 แล้วก็80นะคะ 1 2 3 4 5 6 ก็เป็น6ตัวนะคะ ส่วน3ตัวมีชุดเดียวนะคะที่เป็น028 ไปจับเพิ่มก็ได้นะคะ608ก็ได้628ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ9นะ ก็เลี่ยงไปจับเลขอื่นนะคะ ส่วนตัวเลข3ตัวชุดนี้ที่เราบอกก็คือจะมี028แต่ในเมื่อที่เราจับมาแล้วอะตัวเลขที่เราชอบสุดก็จะเป็น962นะคะ เราก็คือยังยึดตัวเลขที่ตามสถิติของเราอยู่นะ ไม่ใช่ว่าในวงกลมสีขาวมันจะไม่มีโอกาสมาเลยนะคะ แต่ในเราบอกว่า3งวด4งวดย้อนหลังเนี่ย ตัวเลขในวงกลมสีขาวไม่มา มักจะไม่มานะคะ ไปออกเลขรอบข้าง ชุด4ตัวเนี่ยมีเลข9หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะไม่ชอบมันก็จะเป็นชุดที่เป็น6028 60นี่ไง6028นะคะ ตัวตรง6028ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เป็น028พอดีที่ไม่มีเลข9นะคะ ในองค์ประกอบนะ ก็จะมี6มี0มี2มี8เข้ามาแทนนะคะ แต่ถ้าตามที่เราชอบเราก็จะชอบชุดแรกมากกว่า6290นะคะ ที่เป็นตัวเลขที่มาแบบยังไงอะตรงหลักแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างมามากด้วยนะคะ เป็น top 4แล้วกัน top 4 top 5แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่จะเลี่ยงเลข9ก็เป็น6028ชุดนี้แทนก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวเลขที่เอามาให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็วิเคราะห์เอาด้วยว่าชอบเลขไหนนะคะ ติดตามของใคร ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าตัวเลขเขามีที่มาที่ไปหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีที่มาที่ไปหมดแหละ ตัวเลขพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการคำนวณนะ ไม่ได้การแบบนั่งเทียนเขียนข่าวเนาะ ถ้าใครอยากดูวิธีการคำนวณ ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ มีสูตรลงให้ตลอดเลยสำหรับในรอบวันที่ 14 กันยานะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ